ก่อนนอนทุกคืน อย่าลืมขอบคุณ คนข้างๆ ที่อยู่ข้างคุณที่คอยดูแลคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่ ลูกน้อย ที่คอยส่งเสียงยิ้มหัวเราะให้คุณแล้วคุณก็มีความสุขค่ะ จงขอบคุณผู้คนเหล่านั้นนะคะ แล้วคุณนะคะก็จะยิ้มมีความสุขก่อนนอนนะคะ อย่าลืมขอขอบคุณจักรวาลนะคะ จักรวาลนะคะ เป็นผู้ที่จิตใจดีมากเลยค่ะ คุณลองคุยกับเขานะคะ จักรวาลจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะ แล้วอะไรล่ะคะที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาความสุขใช่ไหมคะ คุณจงเอาตัวเองไปอยู่ไล่ลายล้อมความสุขตรงนั้นนะคะ จงมีความสุขมโนไปเลยค่ะ ว่าตอนนี้ค่ะ คุณนอนอยู่ในดงดอกไม้ที่นิ่มมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ ดอกอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบอะค่ะ คุณมโนไปเลยนะคะ แล้วคุณก็ยิ้มค่ะ คืนนั้นทั้งคืนนะคะ คุณก็บอกให้นางฟ้าค่ะ พาคุณไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวจักรวาลรอบโลกไปเลยค่ะ แล้วบอกเขาว่าดูแลฉันด้วยนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าอ่ะ ก่อนที่ฉันจะตื่นนอนอ่ะ เธอก็ส่งแต่เรื่องราวดีๆ มาให้ฉันตอนเช้าด้วยนะ คุณพูดในสิ่งที่คุณอยากพูดนะคะ และเช้าวันใหม่จะเป็นวันดีๆของคุณค่ะ